จะแม่นว่าลม สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีตอนบ่ายพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่มืดฝน แท้จริงเนี่ยเขาเจ้าว่าพายุเข้า มื้อนี้ว่าฝนสิตกแฮง แต่ว่าหว่างเที่ยงก็ตก ตกปล่อยๆ มื้อคืนนี่ก็ตกรินอยู่เบิดคืน แต่ฝนบ่แฮง คิดว่าฝนสิแฮง ว่าสิลงมายามโต่ง หั้นมิดชีลี มีแต่ลมเนาะ สรุปจักพายุไปฮอดไส ว่าสิลงไปอันสับหน่อไม้เมือต้ม จิ้มแจ่วกะปิกับน้องทำ บ่ได้ไปหาไกลดอกพี่น้อง สิลงไปหาอยู่ในสระเนาะ บ่ฮู้มันสิมีบ่ หรือว่ามีคนมาสับไปแล้วบ่จัก ว่าสิได้ยามโต่งก็บ่ได้ยามโต่ง ว่าฝนสิตกแฮงก็บ่ได้ตก โอ้ย ป่าลงอยู่บ่จักคำ อันนี้โต่งของเรานะจ๊ะ ปลาซิวบ่
ตัวเดียว
ปลาดำโต
ลูกปลาดุก
เราจะไปหาหน่อไม้ หน่อไม้อันนี้มันมีอยู่บ่ อันนี้จะเป็นหน่อไม้บง ตอดมันยังอยู่ครับ ยังอยู่ใกล้ๆ เด้อ อุ้ย นั่นหน่อบักใหญ่ มันขึ้นสูงแล้ว หน่อไม้บงมันขึ้นสูงแล้ว อุ้ย หน่อไม้ป่ามีอยู่ หน่อนี่ หน่อไม้เยอะแยะ ไม่ต้องไปหาไกล อันนี้เป็นหน่อไม้ป่าพี่น้อง พุ้นอยู่ข้างในเนี่ยก็หลาย แต่ว่ามันขึ้นเหี่ยวนำก็มี อันนี้มันออกไกลกอ ส่วนใหญ่ช่วงนี้นะมันอยากยาวเบิดแล้ว นี่ท่านผู้ชม ได้แล้ว ได้แล้วหน่อหนึ่งพี่น้อง หน่อไม้ป่า นี่ อันนี้กำลังสิขึ้น แต่บ่เอาไว้หลาย เดี๋ยวมันขึ้นมันหก เพราะมันเป็นหน่อไม้ป่าแล้วมันหนามเนาะ นี่ มันเริ่มยาวเลยพี่น้อง อุ้ย อันนี้หน่อไม้ป่านะจ๊ะ ได้แล้ว หน่อน้อยมันก็มีอยู่เด้ พุ้นข้างในพุ้นก็มี อ้าว ได้อีกแล้ว หน่อมันหลายอยู่ มันอยู่ข้างในมันปะ เข้าใน แต่ว่าหน่อไม้ขึ้นสูงบ่เอา ป๊าด เบิ่งแน่พี่น้อง บัวโพดโพบัว เต็มสระอยู่ แต่ว่าปีนี้บ่ได้เอาปลามาปล่อยเนาะ บัวแดง พุ้นเด้หน่อไม้อยู่ลุ่มพุ้น อันนี้ก็ส่วนใหญ่จะมีแต่หน่อไม้ หน่อไม้บงเนาะ หน่อไม้บงบ่ค่อยมีหนาม แต่ว่าหน่อไม้ป่ามีอยู่สองกอ กอนี้กับกอฝั่งนั่น หน่อบักหลายนี่เด้พี่น้อง มันหนามก็เลยบ่อยากเอาไว้หลาย เบิ่งแน่หน่อนี่ หน่อบักหลายนี่ พุ้นหน่อมันอยู่ด้านลุ่มพุ้นน่ะ หน่อไม้ป่ามันหนาม นี่หน่อมันกำลังโผล่กันหลายเลย ซุ้มขึ้นก็มีแต่พุ้นสูง นี่ อยากได้หน่อมัน พอสิเอาไปต้ม ต้มจิ้มแจ่วกะปิ อุ๊ย มันจะตกไหม อุ๊ย มันจะตกทำ โอ้ย ตกลงลุ่มพุ้นสิเอาได้บ่ ลงไปเอาอยู่ข้างล่าง เนี่ย ตกอีกแล้ว นี่ท่านผู้ชม หน่อไม้ ตัวมันสูงบ่เอาเด้ นี่ซุมมันสูงนะ มันสูงแล้ว มันสูงแล้วมีแต่เอาไปเฮ็ดหน่อไม้เผาเนาะ แต่ว่าเนี่ยไปต้มสิเอาแต่หน่อมันเนี่ย นี่เบิ่งแน่ อันนี้กะ แท้จริงนะบ่อยากไว้หลาย อันนี้มันสูงแล้วบ่ หรือสิเอามาให้คุณยายเผาบ่ พุ่นอยู่ทางพุ่นก็มี อุ้ย อยู่ลุ่มหมดก็หลายเด้ มันหนามพี่น้อง มันเอายากกินยาก แต่กี้น่ะเป็นกอบักใหญ่ เขาเอาไฟจูดแล้วทีนี้มันบ่ตายไปแล้ว แล้วมันคืนมาแล้วมันออกหน่อนี่ บ่อยากเอาหน่อไว้หลายเนี่ย เนี่ย ว้าย เดี๋ยวเอามาให้คุณยายเผาอะ เอา ฝุ่นอยู่ข้างล่างก็บักหลายๆ มันกินยาก มันหนาม แต่ว่าหน่อไม้บงนะมันขึ้นสูงแล้วพี่น้อง อุ้ย หน่อมันก็ยังอยู่เด้ หน่อมันก็ขึ้นสูงอยู่ เลยบ่อยากเอา ฮอยผู้ใดมาสับนี่นะ ฮะ ฮอยผู้ใดมาสับ เมื่อวานนี่บอกแน่ หน่อมัน หน่อไม้บง ใส่ อุ้ย หน่อบักใหญ่ เอาบ่ทำ เนี่ย ฮอยแต่เขาเอา หน่อไม้บงท่านผู้ชม เดี๋ยวจะสับให้ดู อุ้ย ผุ่นบักหลายๆ หน่อ นี่หน่อไม้บง จะเอาหน่อใหญ่ โอ้ย คือแข็ง ว้าย อันนี้คือหน่อไม้บงเด้อพี่น้อง หน่อไม้บงนี่หน่อมันจะออกขนๆ เนาะ หน่อไม้บง หน่อไม้ไร่ แกงแซ่บ แต่ว่ากอมันนี่สิบ่มีหนาม มันสิเอาง่าย มันบ่กอเสือ อ่ะ มาทำ เบิ่งแน่หน่อแท้นะก็หลาย อันนี้ถือว่าหน่อใหญ่ พุ้นหน่อมันน่ะ หน่ออยู่แถวล่างเนี่ย นี่ นี่อันนั้นใบบง หน่อมันหลายอยู่เด้ ว้าย เลือกเอาพี่น้อง มันหลายอยู่
นี่นะ ท้องเนาะ
แต่ว่าอยากได้หน่อไม้ป่า เอาหน่อไม้บงมาต้มครับ นี่พี่น้อง มึงแน่หน่อมันนี่ เนาะ มึงแน่ข้างล่างนี่ก็มีแต่หน่อมัน อันนี้หน่อไม้บงเลยจ้ะ นี่หน่อไม้บง อันนี้ก็หน่อไม้บงนี่ นี่มันหลาย หลายยอดอยู่ นี่ พี่ อันนี้ก็หน่อไม้บงนี่ พี่ เห็นบ่ นี่ อันนี้ก็แม่นเห็นแต่ปลาย หน่อขาวนี่นี่ อยากได้หน่อขาวมันเนี่ย นี่ หน่อขาวๆมันนี่เห็นบ่ หน่อนางขาวมัน หน่อไม้บง อุ้ย คือสับ ว้าย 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 นี่ไงท่านผู้ชม หน่อไม้บง อันนี้หน่ออ่อนมัน นี่ นี่ เนาะ นี่หน่อมัน เดี๋ยวจะสับหน่อนี้ หมากขี้หินนี่ ขุดบ่ได้ หน่อไม้บง เอาไปต้มเนาะ ต้มกินกับป่นปลาดุก คือสิแซ่บ เนี่ย อันซุ่มนี่นะ อุ้ย หน่อมันไปข้างไหนนี่ นี่ ดู หน่อไม้ หลายพี่น้อง หลายนี่นะ แม่นเบิด เนี่ย มีแต่หน่อไม้บง เนี่ย ทั้งลุ่มพี้กับพี้ นี่ แม่นทั้งลุ่มนี่ก็นี่ อันพุ้น ลงไปทั้งลุ่มพุ้น เบิ่งแน่พี้ หน่อไม้บง เนาะ บ่ได้อึดหน่อ หาบ่ได้ยาก บ่ได้อึดหน่อไม้พี่น้อง เบิ่งในข้างล่างนี่ก็มีแต่หน่อใหญ่นี่ เลือกเอา มีแต่หน่อไม้บง อุ้ย ก่อนี่ก็หน่อหลายหลาย นี่นะ นี่มีแต่หน่อนี่ แถวนี้เต็มอยู่ หน่อใหญ่ๆ พวกปลามันเถาะ เดี๋ยวไปเอาหน่อไม้ไปป่ามันปะ หน่อไม้บงบ่ได้อึด ไปเอาหน่อไม้ไปป่า
หน่อมันสูง
อันนี้ก็กอหน่อไม้ป่า บ่มีฮอดแมงหน่อไม้ทำมาบ่ ต้องหักอันนี้มันออกได้ มันหนีบเจ็บ นี่เลย เหี่ยวมันก็หลายเด้ แต่ว่าบ่เอา เบิ่งนะ มากินแฮง มากิน โอ้ย ได้แล้วนะจ๊ะ นี่ไง หน่อไม้ท่านผู้ชม บ่ได้อึดหน่อไม้พี่น้อง แต่ว่าเอาบ่หลายดอก เอาไปหลายมันกะ อันนี้หาไปต้มเนาะ คันไปแกงนะ เอาหน่อหน่อยแหนงหน่อยมันน่ะ แต่ว่าเฮาไปต้มนี่เฮาเอาหน่อมัน อันนี้หน่อไม้ป่า หน่อไม้ป่านี่มันสิเรียบๆ เปลือกเงาๆ น่ะ อันนี้หน่อไม้บง หน่อไม้ป่า หน่อไม้บงเนาะ หน่อไม้บง หน่อไม้ไร่นี่ เอาไปแกงแซ่บ แต่ว่าในสวนบ่มีหน่อไม้ไร่ มีอยู่สองกออยู่พุ้น หาบ่ได้ไปส่องเบิ่ง หน่อไม้บง หน่อไม้บงกับหน่อไม้ไร่น่ะใกล้เคียงกัน มันสิแบบออกข้นๆ คือกันเนาะ หน่อไม้ป่า หน่อมันเริ่มยาวแล้ว แค่นี้ก็เหลือกินแล้ว คือเอาเสียมทำ ไป เมือ เอาเมือต้ม ต้มกินกับป่นปลาดุกเนาะพี่น้อง หรือว่าป่นกบป่นหยังก็ว่าไป กินกับแจ่วกะปิก็อร่อย แท้จริงน่ะ มันต้องเป็นหน่อนางขาวน่ะ มันสิหวาน แต่ว่าหน่อไม้ยามนี้น่ะ มันเริ่มยาวเบิดแล้ว ขึ้นเบิดแล้ว เบิ่งแหน่ อันนี้ก็มีแต่กอไผ่ มีแต่กอไผ่พี่น้อง แต่กี้แฮงฮกกว่านี้อีกเนาะ บ่าวหมีจนจ้างรถแมคโครนะมาขุดออกเบิด กอหน่อไม้ป่าเมื่อก่อนนะมีแต่กอใหญ่ ปลูกตั้งแต่บ่าวหมียังทำน้องทำพุ้นละ และทีนี้ก็เหลือไว้แต่กอหน่อไม้บง กับหน่อไม้ไร่ เพราะมันบ่เป็นหนามเนาะ หน่อไม้ป่ามันเป็นหนาม ยังเหลืออีกสองกอ เวลาอยากมาก็บ่ได้หายากเนาะ อยู่ติดบ้านสวนบ่าวหมีนะก็มีแต่กอหน่อไม้ รอบๆก็มีแต่กอหน่อไม้ บ่ได้อึด ผู้นั้นมาหา ผู้นี้มาหา นั่นแหละพี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ เมือแล้วท่านผู้ชม สบายดี
สบายดี
ตรงนี้น่ะ หน่อมัน